ไปแม่ไปแม่ไปแม่ พูดฮะ ทางไหนละบ้าน ไปแม่เข้าคอกแม่ ลัดแม่พญาเทียบทางละลัดมาแม่ ลัดมาลัดมา ออกออกได้เข้าบ่ได้วันนี้แม่ โอ้ยบอกอูหันเอ้ย อีหนูแดงมันคือหัวแท้ ไปเข้าไปบักลาเข้าไปมนเข้าไปเอ้ยเจ้ามึงมักเฮ็ดแต่เจ้าของข้างนอก บัดที่เขามึงก็เข้าได้ง่ายๆเนาะหามเอ้ย พุ่นน่ะหิวนม แสดงว่ามันออกแต่ดุลแล้วเด้นี่นมแม่มันไข่ เอ้าเตะลูกระบาดเอียนนี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด หกแม่ผู้หนึ่ง ที่หาอยากฮอกก็มาค่ะพี่น้อง สามโมงพอดี อืม มันรู้ภาษาเถอะนะ อัดไว้บ่อัดคอกไว้บ่ อัดคอกไว้บ่ ฮะ อัดไว้ซุ่มนี่สิมาอั่น รูเลียรูเลีย
นั่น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 ไม่อัด
เขามาหากันติบาน
เป็นก็
พุ่นนมนมนมแม่มันไข่แสดงว่ามันออกดนแล้วเด้คอก มันเข้าบ่ได้ ว่าได้กินนมแม่จักเที่ย กินนี่หลายกิน กินหลายๆเจ้าคือบ่เกียเทใส่อั่นถัง น้ำมันแหน่พ่อใหญ่เขียบ เอาลงจักเที่ยบ่
ลงไปเบิด
<laughs> สาวหนูแดง กำลังเป็นตาฮัก ทักทายพี่น้องแน่อีละ สวัสดีค่ะในละ เลี้ยงวัวก็มีความสุขค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ